โอ้โห พี่น้องน้าเล็กได้ของดีมาอีกแล้วฮะนะ จาก ถังขยะอีกแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ชุด ถูบ้านนะ ก็ยังสภาพดีนะ แต่ว่าเขาเอาทิ้ง ที่เขาทิ้งเพราะว่าน่าจะเป็นตัว ไม้ม็อบอ่ะมันพังเขาก็เอามาทิ้งทั้งหมดเลย น้าเล็กก็เลย จัดการเอามาใช้ประโยชน์
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับ วันนี้ ได้ของดีมาอีกแล้วนะ อันนี้ก็คือ ถังม็อบพื้นนะ ที่เขาใส่น้ำม็อบไปทำความสะอาดพื้น ก็เจอในถังขยะนะเห็นเขาทิ้งก็คิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้สำหรับน้าเล็ก ดูว่าจะเอามาปลูกอะไรดี นะ หรือว่าเป็นถังใส่ต้นไม้ของเราเนี่ย สวยๆนะเป็นกระถางแบบ ไอเดียเก๋ๆเดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กจะใช้ปลูกอะไรดีเนี่ยเพราะว่า ถังนี้ เก็บน้ำก็ได้นะยังดีอยู่ฮะสภาพดี นะ เดี๋ยวไปต้องใช้ไอเดียกันต้องมาสำรวจกันนิดหนึ่งว่ามันจะเหมาะกับอะไร นะ ตรงนี้ มันมีตุ่มแหลมๆเนี่ย เพราะนั้น ถ้าเราวางถังของเราไปเนี่ย หรือว่าวางกระถางต้นไม้มันก็ต้องโอ้โหมันก็ จะทรุดลงไปหรือตัวนี้ต้อง ทิ่มทะลุขึ้นมาเพราะฉะนั้นน้าเล็กก็ ลองเอากระถางเก่ามาโอ้โหเป็นไงฮะรองได้นี่ ตัวนี้ก็เสริมก็ได้นะเสริมว่าเผื่อมันจะต้อง เสริมความแข็งแรงในการวางเนี่ย เราสามารถที่จะวางกระถางต้นไม้ได้นะส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันมันมีแกน เราก็สามารถที่จะ วางกระถางต้นไม้เราได้ ไปดูซิว่าไม้ที่น้าเล็กจะปลูก ใส่กระถางนี้ต้องเป็นอะไรดีฮะ ที่น้าเล็กปลูกเมื่อวันก่อนก็คือต้นออมนาคนะตระกูลเงินไหลมา คือพวกนี้ ถ้ารากทะลุกระถางแล้วเขาสามารถที่จะ ลงไปหาอาหารได้ น้ำขังเขาก็ยังอยู่ได้ นะฮะเราต้องเข้าใจ สภาพถังเราด้วยนะ ส่วนอันนี้ ก็น่าเป็น ออมพวกออมลายกระหนกแล้วก็ น้าเล็กปลูกแซมด้วยเนี่ยออมเงินออมทองด้วยนะ เนี่ยออมทอง แซมไปด้วย เดี๋ยวต่อไปก็คงงามนะตอนนี้เริ่มงามแล้วเนี่ยเป็นกระถางแบบนี้ กระถางสี่เหลี่ยม แบบเนี้ย ลองดูว่า จะ work ไหม เนี่ยถ้าใส่ได้พอดีก็จะเนี่ย ใส่ลงไปเนี่ย เป็นไงฮะพอดีเลย เนี่ยสบายสบายเลย เนี่ย ดู อีกหนึ่งกระถางเป็นไง โอ้โหเฮ้ย พอดีเลยครับเนี่ย ตัวนี้หมุนได้เห็นไหมฮะ หมุนได้ด้วยเนี่ย นี่ เราก็สามารถที่จะ มีกระถางสวยๆสามารถที่จะ เอาเคลื่อนย้ายไปวางตามมุมต่างๆจุดต่างๆได้เห็นไหมฮะแข็งแรง เนี่ยถ้าน้ำเราลดน้ำและน้ำขังเราสามารถที่จะเปิดเดนน้ำตรงนี้ได้นี่ฮะ ไม่ต้องกลัว หรือว่าน้ำขังบ้างเล็กน้อยก็ ตระกูลเงินไหลมารับได้ นี่แหละการปลูกไม้เราก็ต้องเข้าใจนะ ว่าเขาเหมาะสมกับกระถางหรือเปล่า นี่แหละก็เป็นไอเดียเก๋ๆจากน้าเล็กความเก๋ของกระถางเราฮะ ลากโอ้โหเลื่อนได้เลื่อนได้ เจ๋งไหมฮะเจ๋งไหม นี่เราไม่ต้องยกนะเลื่อนได้มันมีล้อ นี่เห็นไหมฮะ เจ๋งเลยเจ๋งเลย นี่แหละก็เป็นไอเดียเก๋ๆจากน้าเล็กฮะส่วนไม้เราอยากจะใส่อะไรลงไปก็ได้จะเปลี่ยนนะเมื่อเราเบื่อแล้วเราไม่อยากจะนี่เราก็สามารถที่จะเอาต้นอื่นใส่ไปได้ นะ แต่ตัวนี้น้าเล็กใช้เงินไหลมานะตระกูลเงินไหลมามี ออมนาคแล้วก็ ออมทองนะแล้วก็ ออมลายกระหนกแหมพูดผิดนะ นี่แหละฮะ สวยๆงามๆกัน สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กคิดตใน Channel สวัสดีครับ